ความรู้ที่ได้มาเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าเราอาจจะแบบ รู้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของ
บางทีอาจจะลืม หรืออาจจะอะไรจะบังตาไปบ้าง
อ่าใช่เส้นผมบังภูเขาบ้างของพวกเนี้ยมันก็ทำให้อ่าผมเนี่ยเกิดแนวความคิด
ครับ
แล้วก็แนวความรู้ใหม่อ่าในการดำเนิน การที่จะทำโครงการที่คิดค้นอยู่นะครับ ก็ ด้วยประสบการณ์ของโค้ชเองนะครับผมว่าเขาก็นักเป็นนักแก้ปัญหาคนหนึ่งนะฮะเป็นเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีอย่างหนึ่ง ยังไงก็ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างผมเองเนี่ยผมก็โอเคทำธุรกิจทางด้านอสังหามาก็มีองค์ความรู้ แต่ว่ายังไง วันนี้ผมได้มานั่งพูดคุยนั่งสอบถามแล้วก็โค้ชก็แนะนำนะฮะก็เห็นทาง นะครับยังไงก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะ
ครับ
โค้ชอีกทีหนึ่งก็
แล้ว แล้วจะไปชมหน่อยเหรอว่าโค้ชหน้าตาหล่อหรือดีอะไรเงี้ย
คนเราคนเราหล่อไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกันสมองไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดเราคิดว่าเราหล่อเราหล่อแน่นอนครับโอเค
ครับ ครับ หล่อในสายตาตัวเอง
ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ